เอาอันนี้ไป มาเร็ว อยากได้วะเนี่ย มา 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 เอามา มา มา
กูกินแล้วกูเว้ยกูหิวแล้ว กินอย่างเดียว
ของม้าวิ่งของหนึ่ง น้องม้าก็ตาย
มันจะมาถ่ายทางหน้านี่ เอาเรื่องใหม่มาถ่ายทางหน้าเนี่ย กูกินว่ะ เอาไหมกูจะกิน
นี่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  ไป
มาเอ้ยถอยหลัง
เช็คข้ามถอยหลังอ่ะฮะ ให้มันเดินมันเดินถอยหลังเนาะมันนั้นป้าเหมือนให้มันยืนเดินถอยหลังเฉย
ขออีกเด็กข ออีก ไป ไปแล้ว ไปแล้ว
มาคนไปเช้าเมื่อวาน
ไป
โอ้
ทหาร
ไปพาไป
ลุงพ่อเอาหมาไปคืนเลย
แหมคาดไปสุดแหม
เออ
ลุงพ่อ
อยากไปเรียกรถก้อยแต่
ลุงพ่อเอาหมาไปคืนเลย
นี่นะ
ลุงพ่อเอาหมาไปคืนเลยแบบนี้
โอ้ยนะ
หมาจะกินข้าวมา
ใช่เลยล่ะ